ค่ะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ ก็วันนี้เรามีเรียนตอนเช้าเนาะแต่ว่าปกติเราเริ่มเรียนประมาณ9โมงนะคะ แต่วันนี้เราเริ่มเรียน 10โมงเนาะเพราะว่า วันนี้เดี๋ยวอาจารย์เขาจะพาเราไปทัศนศึกษานะคะ ที่ฮาราจูกุกับชิบูย่านะคะ ไปดูพวกธุรกิจกิจการต่างๆ อาจารย์เขาก็นัดเจอเราที่หน้าสถานี Waseda ตอน 10โมงนะคะ ที่หน้า Family Mart เนาะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกจากห้องแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ฝนตกหนักมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นไรนะคะ เราก็พกร่มไปค่ะ นี่นะคะเราก็มารออาจารย์อยู่ที่หน้า Family Mart เรียบร้อย หลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางกันไปที่ฮาราจูกุค่ะ ร้านแรกที่เรามานะคะก็คือร้าน Cosme ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ความงามที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะคะ จริงๆเขาเป็นเว็บไซต์แต่ว่าเขาตั้งร้านแบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เข้ามาลองใช้สินค้านะคะ เขาก็จะมีสินค้าทดลองให้ลูกค้าใช้นะคะ แล้วด้านในเนี่ยเขาก็จะใช้กลยุทธ์เดียวกับที่เขาใช้ในเว็บไซต์เลย ก็คือการจัด ranking ของสินค้าในเว็บไซต์นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นี่นะคะเขาก็จะมีสินค้าวางไว้มากมายให้ลูกค้าได้ลองใช้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยค่ะ แล้วสินค้าของเขาก็จะมีการจัดหมวดหมู่อย่างชัดเจนนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นมาร์กหน้า อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่สกินแคร์ค่ะ แล้วก็หมวดหมู่ hair care เสร็จแล้วเราก็เดินทางไปที่ร้านต่อไปร้าน Uniqlo ซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งเขาจะใช้กลยุทธ์การ collab กับแบรนด์ต่างๆ เพื่อที่จะสร้าง awareness แล้วก็ขยายฐานลูกค้าค่ะ ต่อมาเราก็จะเดินไปที่ร้าน Samsung Galaxy นะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ได้เดินผ่าน Takeshita Street
ซึ่งก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะ
ต่อมาเราก็มาถึงที่ร้าน Galaxy แล้วค่ะ ชั้นล่างก็จะมีสินค้าต่างๆ วางโชว์อยู่นะคะ และชั้นบนเนี่ยเขาก็จะมี teamLab ซึ่งเปิดให้สาธารณชนเข้าชมได้นะคะ ซึ่งทางซัมซุงเขาจะให้ผู้เข้าชมได้ยืมโทรศัพท์ของทางแบรนด์นะคะ ได้เข้ามาทำกิจกรรมใน teamLab แห่งนี้ แล้วก็ถ่ายรูปนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพของกล้องของเขานะคะ ว่าถ่ายรูปได้ดีในที่มืดค่ะ นอกจากนี้ซัมซุงก็ยังใช้กลยุทธ์คล้ายๆกับ Uniqlo นะคะ ซึ่งก็คือการ collab นั่นเอง ซึ่งเขาจะ collab กับ K-pop Idol อย่าง Stray Kids และก็เกมชื่อดังอย่าง Genshin Impact นั่นเอง ซึ่งเรามองว่าการที่เขา collab กับ Genshin เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงต้องการที่จะขยายฐานลูกค้าเท่านั้น แต่ต้องการที่จะแสดงศักยภาพด้วยนะคะ ว่าโทรศัพท์ของเขาเนี่ยสามารถรับเกมอย่าง Genshin Impact ได้นั่นเอง ต่อมาเราก็เดินทางมาที่ชิบูย่านะคะ ซึ่งพวกเราก็ได้มาเดินผ่านที่ 5 แยกชิบูย่าด้วยนะคะ
ต่อมาเราก็ได้เดินทางไปที่คาเฟ่หุ่นยนต์นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ในชิบูย่าที่ใช้หุ่นยนต์เป็นพนักงานเสิร์ฟนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวหุ่นยนต์จะเป็นตัว differentiate ระหว่างคาเฟ่นี้กับคาเฟ่อื่น และยังช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้ด้วยค่ะ
หลังจากทัศนศึกษาแล้วก็ทานข้าวเที่ยงเสร็จ เราก็เดินทางกลับมาที่ทาเคชิตะสตรีทนะคะ เพราะว่าเราอยากซื้อของเนาะ นี่นะคะ กลับมาแล้วเนาะ พอกลับมาแล้วเนี่ยเราก็ไปซื้อเครปที่ร้านเครปเลยนะคะ ซึ่งรสชาติอร่อยมากเลยทุกคน ถ้าใครมานี่ต้องซื้อนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ไปที่ร้านขายของอนิเมะนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี merch ของอนิเมะเรื่องต่างๆที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็น Free Haikyuu Attack on Titan โคนันนะคะ แต่เราไม่ค่อยเจออะไรที่ถูกใจเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรออกมาเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่ Capsule Lab ของ Capcom ค่ะ ซึ่งเป็นร้านกดกาชาปองนะคะ เราเป็นแฟนเกม Ace Attorney นะคะ ก็เลยไปดูว่ามีกาชาปองของเกมนี้ไหม แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีนะคะ มีแค่อะไรก็ไม่รู้ในทีวีทุกคน วันอังคารเราก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ไปกินข้าวข้างนอกแค่ทีเดียวเอง วันนี้ก็พักผ่อนนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีเรียนเนาะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้เราจะไปทัศนศึกษาอีกแล้วนะคะ เมื่อวันจันทร์ก็ไปมา วันนี้ก็ไปอีกนะคะ วันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์ราเมงนะคะ
ก่อนไปเราก็ได้มาทานราเมงที่ร้านประจำนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราเลือกที่จะเดินทางเองนะคะ ไม่ได้เดินทางไปกับอาจารย์เนาะ โดยวิธีการเดินทางก็คือเรานั่งรถไฟสาย JR ยามาโนเตะจากสถานีทาคาดะโนบาบะไปลงที่สถานีเมกุโระ หลังจากนั้นเราก็ต่อรถไฟสายเมกุโระไปลงที่สถานีชินโยโกฮาม่าค่ะ พอลงรถไฟมาก็เดินไม่เกิน 5 นาทีก็มาถึงที่พิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ ค่าเข้าที่นี่ประมาณ 450 เยนนะคะ พอเข้าไปด้านในเพื่อนๆก็จะได้เจอกับข้อมูลประวัติศาสตร์ต่างๆ เกี่ยวกับราเมงในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของราเมง บุคคลสำคัญ แล้วก็จะมีตู้โชว์ของที่ระลึกต่างๆนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีตู้โชว์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็จะมีแผนที่ราเมง ซึ่งจะโชว์ความแตกต่างระหว่างราเมงในภูมิภาคต่างๆของญี่ปุ่นค่ะ และที่ชั้นหนึ่งก็ยังมีร้านขายของฝากด้วยค่ะ มีขายพวงกุญแจแม่เหล็กติดตู้เย็น เสื้อผ้าตุ๊กตา และแน่นอนมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขายด้วยค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือชั้นใต้ดินของพิพิธภัณฑ์นี้นั่นเอง พอเพื่อนๆเดินลงไปก็จะเห็นว่าของตกแต่งต่างๆ จะดูเหมือนกับว่าย้อนยุคไปอยู่ยุค 90 นะคะ ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเมืองจำลองนั่นเองค่ะ ซึ่งด้านล่างก็จะมีร้านอาหารและร้านขายขนมต่างๆ ซึ่งสามารถเข้าไปกินแล้วก็เข้าไปซื้อของได้จริงๆนะคะ ที่ด้านในของชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีแลบเอาไว้ทำราเมงด้วยนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ customize ราเมงของตัวเองได้เลย แล้วก็สามารถปริ้นรูปลงบนฝาได้ด้วยค่ะ แต่อันนี้เราไม่ได้ทำเนาะ สำหรับวันพฤหัสเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนเดิมนะคะ เราก็อยู่ห้องทำความสะอาดห้องทำการบ้านต่างๆนะคะ วันศุกร์ก็เช่นกันนะคะ เราอยู่ห้องอ่านหนังสือทำการบ้านอะไรให้เสร็จเนาะ พอช่วงเที่ยงเราก็ออกไปกินเบอร์เกอร์ที่แมคโดนัลล์ใกล้ๆหอค่ะ วันนี้พายุเข้านะคะ ฟ้าร้องฝนตกหนักมาก ส่วนตอนเย็นเราก็ไปกินแกงกะหรี่ค่ะ สำหรับวันเสาร์อากาศดีนะคะ เราก็เลยออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะวันนี้ ซึ่งที่ที่เราไปก็คือวัดเซนโซจินั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวัดขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเมืองอาซากุสะ จังหวัด Tokyo ประเทศญี่ปุ่น เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมือง และมีจุดเด่นก็คือโคมสีแดงอันใหญ่นั่นเองค่ะ ระหว่างทางเดินเข้าวัดก็จะมีถนนคนเดินนะคะ ซึ่งมีของน่าสนใจแล้วก็ของฝากขายมากมายเลยค่ะ รวมทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมอร่อยๆด้วยนะคะ เราก็ซื้อสมูทตี้อันนี้แล้วก็ชูโรสช็อกโกแลตมาค่ะ จากวัดเราสามารถมองเห็น Tokyo สกายทรีได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ พอเข้าไปด้านในก็จะมีร้านขายเครื่องรางต่างๆ ซึ่งเราก็ได้ซื้อมาอันหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในวัดเพื่อนๆต้องล้างมือก่อนนะคะ เสร็จแล้วจึงเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่สกายทรีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นั่นแหละ
ก่อนจะไปสกายทรีแล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีดูโชคลาภของตัวเองก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินเท้านะคะไปที่ Tokyo สกายทรีค่ะ เราเจอจุดถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีคนเลยเงียบมากๆทุกคน หลังจากนั้นเราก็เดินข้ามแม่น้ำซูมิดะนะคะ วันนี้อากาศร้อนสุดๆทุกคน พอไปถึง Tokyo สกายทรีเขาก็จะมีของขายมากมายนะคะ แต่เรายังไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ เราก็เดินไปซื้อตั๋วขึ้น Tokyo สกายทรีก่อนเนาะ ราคาจะอยู่ที่ 2,400 เยนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากขึ้นชั้นบนสุดต้องจ่าย 3,400 เยนค่ะ นี่นะคะ เราก็กำลังขึ้นลิฟต์ไปด้านบนแล้วค่ะ นี่นะคะมาถึงด้านบนแล้วนะคะ ตอนที่เราไปเป็นตอนกลางวันก็เลยถ่ายรูปถ่ายคลิปออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาซื้อของที่ Sky Tree Shop นะคะ เป็นที่ติดตู้เย็นค่ะ เราก็เดินเล่นถ่ายรูปข้างบนได้สักพักก็ตัดสินใจจะกลับหอแล้วนะคะ ก็ลงลิฟต์มาแล้วก็เดินทางกลับหอกันค่ะ สำหรับวันอาทิตย์เนี่ยช่วงกลางวันเราอยู่หอทั้งวันเลยนะคะ ก็พักผ่อนเนาะ แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันทานาบาตะของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจมาร่วมเทศกาลที่ Tokyo ทาวเวอร์ค่ะ ซึ่งวันทานาบาตะหรือรู้จักกันในชื่อเทศกาลดวงดาว จะเป็นวันที่ชาวญี่ปุ่นจะเขียนคำขอลงบนกระดาษ แล้วนำไปแขวนบนต้นไม้ไผ่เพื่อเป็นการขอพรค่ะ ผู้คนก็จะเขียนคำขอของตัวเองมาติดไว้บนต้นไม้นี่เลยนะคะ ส่วนโคมไฟอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของทางช้างเผือก ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับตำนานของเทศกาลทานาบาตะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับมาที่ Tokyo ทาวเวอร์นะคะ แล้วก็มาซื้อตั๋วขึ้น Tokyo ทาวเวอร์กันเลยค่ะ
お待たせいたしました。まもなくメイン駅到着でございます。パブリックツアーにご参加のお客様。
พอขึ้นมาด้านบนก็จะมีโฮโลแกรมเปิดเป็นดวงดาวเป็นทางช้างเผือก วันนี้เรามา Tokyo ทาวเวอร์ตอนกลางคืนวิวก็จะสวยกว่าตอนกลางวันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็เขียนคำขอของเราไว้ที่กระดาษนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแขวนที่ต้นไม้ไผ่ค่ะ เมื่อเดินเล่นขอพรอะไรเรียบร้อยเราก็กลับหอนะคะ สำหรับ Vlog Week ในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับอาทิตย์ต่อๆไปเราจะไปไหนเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆรอติดตามคลิปใน YouTube ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย